วันนี้พามาชิมกาแฟกันบ้างนะที่ The Baristro at Ping River ที่เชียงใหม่นะคะ แถวป่าตันนะ อยู่ใกล้โลตัสคำเที่ยงยังไงลอง search Google ดูนะคะ ภายในนะตกแต่งด้วยลักษณะสไตล์ปูนเปลือยนะ ก็เป็นเหมือน co-working space มีโต๊ะค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าหน้าเทศกาลเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะ อันนี้ก็มีประมาณหนึ่งพอสมควร ภายในนะตกแต่งลักษณะเป็นเหมือนกึ่งไม้กึ่งปูนเปลือยเราว่ามันเป็นอะไรที่แบบดูค่อนข้างคลาสสิกดีนะคะ อ่าเรามาดูวิวด้านนอกกันนะ บอกเลยว่าชิลมาก ซึ่งลักษณะมันอยู่ริมแม่น้ำปิงอะแล้วแบบอากาศดีเนาะ แล้วก็แบบค่อนข้างชิลเลยรับลมหนาวด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของขนม เราสั่งมอคค่าร้อน เครปเค้กชาเขียว แล้วก็เลมอนเคิร์ดนะ ขอบอกว่าเอ้ย อ่าขนมที่นี่เครื่องดื่มค่อนข้างใช้ได้นะ โดยเฉพาะโกโก้ของเราที่แบบว่า เราว่ามันเข้มข้นมากด้วยราคา แปดสิบ บาท เราว่ามันคุ้มอะคืออะไรก็ตามที่ราคามันไม่ได้สูงเกินแล้วรสชาติดีมากเราว่าคุ้มมากๆเลย ถ้าใครสนใจยังไงก็ลองปักหมุดไปดูนะคะที่ The Baristro at Ping River นะ ไม่ได้ค่าโฆษณา นี่มีเรือยาวโผล่ออกมาด้วยนะ วิวดีมากๆเลยค่ะ